รับบทเป็นเพียวศรี น้องสาวของเจ้าจานอง และติดตามมาด้วยครูนุ่นนะครับ พี่สาวของดาวร้าย พงพัฒน์รุ่งท่าเรือ และก็น้องแนนเนตรราช พี่น้องชาวนครปฐมบางเลนครับคืนวันพรุ่งนี้พบกันที่วัดบางเลนนะครับอย่าลืมมาเป็นกำลังใจกันนะครับ แสดงที่วัดบางเลนเลยนะครับสำหรับคืนวันพรุ่งนี้
เจ้าเพียวสี รุ่นสาว นั่งรอฟังข่าวจากพี่ นี่พี่ เราไป เกือบปี ไม่ห่วงน้องนี้ เลยน้องกลัวพี่ไปแล้วไป แล้ว ฉันได้ แต่นึก วันรอ
พบกับพระเอกสไตล์เกาหลีพระเอกคนนี้พระเอกน้องปาร์คหรือน้องยอดรักเจนราช
ใช่ ก็นั่นน่ะสิพี่
รับบทเป็นเจ้าจานองเจนกับพระเอกน้องตัว
อย่าเพิ่งสับสน
ขอบคุณพี่บีนะ
เปลี่ยนคนที่สอง รับบท จาน้องผมนี้ มาหาน้องสาว เจ้าเพียวสี เกรงน้องพี่ ตัดพอ ผมเคยยืนยัง ห่างเยา กลับคืนบ้านเก่า เราก็
ดูสิพี่
ถ้าไม่มาก็ไม่ต้องไปใส่ อ้าวหนูเป็นน้องพี่ไง นี่ห่างไม่เห็นไงว่ารักห่างสามปีแต่หนูนี่ห่างสองปีไง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ้าอย่างนั้นพี่ก็ต้องขอบใจหนูหนูนะ
นี่
ที่มาอยู่เป็นเพื่อน
เพียวสี
อ่ะ
เพียวสี
ไม่
โอ้ยโตไวจังเลย
ใช่เพียวสี อันนั้นไม่น่าจะเพียวสีแล้วล่ะ
ไม่ใช่เหรอ เออไม่ค่อย ปีนี้เองไม่ค่อยเพียวเท่าไหร่เลยนะ
พี่จ้าน้อง มาพอดีเลย
นี่พี่ พี่จานอง
อะไร
โอ้โห พี่เนี่ยยังจำทางกลับบ้านได้อยู่อีกเหรอยังจำได้ใช่ไหมว่ามีน้องสาวสวยๆคนนี้รอ
เอ้า
อย่าเลย
อยู่ที่บ้านโอ้โหดูสิพี่ไปแล้วนะพี่ไม่เคยกลับมาเลยพี่รู้หรือเปล่าว่าถ้าหากว่าฉันเนี่ยไม่มีพี่ทั้งสองคนเนี่ยนะมาอยู่เป็นเพื่อนและพวกผู้ชายพายเรือเนี่ยผ่านไปผ่านมามาทำอันตรายกับฉันเลยเอ้า
คือพี่ เรื่องของเรื่อง เออ ไปแล้วพี่ไปแล้วพี่กลับแล้ว
เดี๋ยว แค่นี้ก็น้อยใจ
พี่มาถึงแล้วพี่ไม่ให้ฉันพูดเลยนะ
ฮะ
จะพูดอะไร
พี่ยังไม่ได้พูดเลยสักคำเลย
อืม
เอ็งจะบ่นอะไรนักหนาเนี่ยฮะ นี่ที่พี่ไม่ได้กลับมาเนี่ยเพราะว่ามันติดเรื่องภารกิจภายในเมืองหนำซ้ำก็ยังเพิ่งเสร็จสงคราม เออ
อ๋อ
ตอนนี้พระองค์ท่านชเวลองก็ให้พักราชการได้ แต่ว่าพี่เนี่ยเป็นห่วงพระองค์ท่าน พระองค์ท่านเนี่ยสูญเสียคนที่รักไป นั่นก็คืออัครเทวี
ฮะ
ตอนนี้พระองค์ท่านไม่ออกว่าขานการเมือง ไม่เป็นอันกินไม่เป็นอันนอน เอ้ย พี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนี่ย เลยกลับมาตั้งหลักที่บ้านก่อน
พี่จานองดีแล้วที่พี่ได้กลับบ้าน พี่ได้พักราชการ พี่ก็ได้อยู่บ้านอยู่กับฉันดูแลฉันบ้าง
ใช่
นี่เรื่องในเมืองนะ ก็ส่วนเรื่องในเมืองเถอะพี่ไม่ต้องไปใส่ใจหรอกนะ อยู่ที่บ้านพักผ่อนเดี๋ยวทำกับข้าวอร่อยอร่อยให้กิน
ใช่
พี่ส่งข้าวเหรอ
วันนี้ทำของโปรดพี่เลยนะ
ใช่
ของโปรดพี่ด้วย
ใช่
อะไรอ่ะ
น้ำพริกกะปิอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
กับ
เฮ้ย
กะปิหรือ
พี่จา
เขามีน้ำพริก
เปล่า
นงชอบ
กะปิ
เออนั่นแหละมันโอ้นึกว่าพี่ชอบกินแบบนั้นจริงๆตกใจมาก
นี่ใครเนี่ย
น้ำพริกกะปิ
เพื่อนเหรอ
เพื่อนเป็นรุ่นน้อง
น้องรุ่นน้อง
ความสวยเนี่ย เองสวยเหมือนกันนะเนี่ยเพียวสี
เฮ้ย
หน้าตาใช้ได้นะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนหมายความว่ายังไงพี่
ก็ดูสิเนี่ยโห จมูกเป็นสัน ปากเป็นคางเคิง
เป็นไงได้ไหม ธรรมชาติที่สุดแล้วนะ
นี่ธรรมชาติเหรอเนี่ย
ใช่
ธรรมชาติหรือหมอธรรม
พี่
ธรรมชาติเหรอ
ธรรมชาติไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่ อืม
เออ เอางี้ เออ พี่คิดอะไรออกแล้ว ตอนนี้พระองค์ท่านเนี่ย สภาพจิตใจไม่ค่อยดี ถ้าอย่างนั้น พี่จะพาตัวเองเข้าไปภายในเมือง ไปฝากตัวรับใช้
เฮ้ย
อยู่ใต้เบื้องพระบาทพระองค์ท่านชเวลองพี่ว่าดีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จานอง พี่ก็รู้ว่าฉันน่ะอยู่แต่บ้านนอก แล้วอีกอย่าง ถ้าหากว่าฉันเข้าไปภายในเมืองฉันทำตัวไม่ถูกหรอก ฉันไม่ไปหรอก
แต่พี่ว่ามันน่าจะเป็นทางที่ดี อย่างน้อยๆพระองค์ท่านเนี่ยได้เห็นของสวยๆงามๆอย่างเอง
เอ้ย
อาจจะทำให้พระองค์ท่านนั้นมีจิตใจที่อยากจะลุกขึ้นมาทำอะไรบ้าง
ฮะ
เอ้ยว่ะ
เออ
นะ
เพียวสี
เองไปกับพี่ดีกว่า เข้าไปภายในเมือง
ไป
ฉันว่าไปเถอะ อีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าเอ็งไปในเมืองนะ เอ็งได้ดิบได้ดี เอ็งก็มารับข้าสองคนไปด้วย
เอาอย่างนั้นเหรอ
ไปเถอะ
เออ
เดี๋ยวลองดูนะ
ห่วงมาก
ถ้างั้นเองก็ไปกับพี่วันนี้เลย ไปฝากตัวเลยนะ
วันนี้เลยเหรอ
เออ
ไปเลยไปเลย
ฝากบ้านด้วยนะ
ไม่ต้องห่วงเลย ไม่ต้องห่วงโชคดีเพียวสีนะ
ไปเลยไป
ฝากบ้านด้วยนะ
เออ
เดี๋ยวไปแต่งหน้าแต่งตาภายในเมืองเลย